สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้สมการกำลังสองกันนะคะ โดยคุณครูปาทิตาค่ะ ปานิปาทิตานิธิสันทวคุปค่ะ การแก้สมการกำลังสองจะใช้การแยกตัวประกอบพหุนาม และใช้สมบัติของจำนวนจริงที่กล่าวว่า ถ้ามีจำนวนจริงสองจำนวนคูณกันแล้วได้เท่ากับศูนย์ จำนวนอย่างน้อยหนึ่งจำนวนต้องเท่ากับศูนย์นะคะ นั่นคือถ้า a b เป็นจำนวนจริง และ a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ จะได้ a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์ มาดูตัวอย่างยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้าเรามีห้าคูณอะไรเอ่ย เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะได้เลยใช่ไหมคะว่าจำนวนนั้นก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ นี่ไงคะ ถ้ามีเลขสองตัวคูณกันแล้วเท่ากับศูนย์ เราจะได้ตัวหนึ่งตัวใดเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ อีกอันนะคะ อะไรเอ่ย คูณลบสองแล้วเท่ากับศูนย์ ตอบได้เลยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ว่ามันก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ มันก็คืออย่างนี้นี่เองค่ะ สเต็ปการแก้สมการกำลังสองนะคะ มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มาลำดับความคิดกันนะคะ สเต็ปแรกนะคะ นักเรียนจะต้องจัดสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปก่อนค่ะ อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ เราจะทำฝั่งหนึ่งให้เป็นเลขศูนย์ค่ะ เมื่อฝั่งหนึ่งเป็นเลขศูนย์แล้ว เราจะแยกตัวประกอบของพหุนามออกนะคะ การแยกตัวประกอบพหุนามก็คือการเขียนพหุนามอยู่ในรูปการคูณนั่นเองค่ะ จะได้สองวงเล็บคูณกันแล้วเท่ากับศูนย์ สเต็ปที่สามนะคะ เมื่อเราได้สองตัวคูณกันแล้ว เราก็เลยจะจับแต่ละพจน์เนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็หาคำตอบ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อแรกนะคะ จงแก้สมการกำลังสองต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง x กำลังสองบวก สาม x ลบสี่ เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ สเต็ปแรกค่ะ เราต้องดูก่อนนะคะว่าฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์หรือยัง ถ้าเป็นแล้วนะคะ นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบพหุนามฝั่งนี้ได้เลยค่ะ นั่นก็คือแยกเป็นสองวงเล็บคูณกันนั่นเองนะคะ แล้วก็เท่ากับศูนย์ค่ะ สเต็ปการแยกตัวประกอบพหุนามนะคะ เราก็จะแยกหน้า แยกหลัง แล้วก็เช็คพจน์กลางนั่นเองค่ะ แยกหน้ากันก่อนนะคะ x กำลังสองเราจะแยกเป็น x คูณ x ค่ะ อันนี้ยังง่ายอยู่นะคะ แยกหน้าเสร็จแล้ว เราก็ต้องแยกอะไรคะ แยกหลัง พจน์หลังของเราคือเลขสี่นะคะ เลขสี่ค่ะ ทดเลขก่อนดีกว่า สี่สามารถแยกตัวประกอบเป็น สี่คูณหนึ่งก็ได้ หรือ สองคูณสองได้สี่เหมือนกันเลยค่ะ แต่คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้เลขไหนใช่ไหมคะ ไปดูพจน์กลางกันค่ะ พจน์กลางเราอยากได้เลขสาม ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ นั่นหมายความว่าเราต้องใช้เลขสองตัว ลบกันแล้วให้ได้เลขสามค่ะ เลขที่เราจะเลือกนั่นก็คือ สี่ กับ หนึ่ง นั่นเองนะคะ เราจะได้ สี่ คูณหนึ่งเป็น สี่ ค่ะ ทำยังไงให้ได้บวกสาม สี่เป็นบวก สามเป็น หนึ่งเป็นลบนะคะ สี่เป็นบวก หนึ่งเป็นลบนะคะ จะได้ว่า บวก สี่ลบหนึ่ง เท่ากับบวกสามค่ะ แล้วก็ สี่คูณลบหนึ่ง เท่ากับลบสี่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราจะแยกตัวประกอบออกเป็นสองวงเล็บคูณกันแล้ว เมื่อได้สองวงเล็บคูณกันแล้ว สเต็ปที่สามก็คือ เราจะได้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ x บวกสี่เท่ากับศูนย์ และ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ค่ะ ย้ายข้างแก้สมการนะคะ จะได้ x เท่ากับลบสี่ค่ะ และ x เท่ากับหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้ก็คือ x เท่ากับลบสี่และ x เท่ากับหนึ่งค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ สเต็ปแรกเราต้องดูก่อนนะคะว่าฝั่งนี้เป็นศูนย์หรือยัง ถ้ายังไม่เป็นเราจะย้ายข้างไปหากำลังสองนะคะ ข้อนี้เลยจะย้ายข้างเป็น สี่ x กำลังสองอยู่ที่เดิม ย้ายมาเลยค่ะ เรียงดีกรีให้เรียบร้อยนะคะ จากลบ สาม x ย้ายมาจะกลายเป็นบวก สาม x ค่ะ จากบวก สิบ ย้ายมาจะกลายเป็นลบ ย้ายมาจะกลายเป็นลบ สิบ เท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นแยกตัวประกอบพหุนามค่ะ แยกออกเป็นสองวงเล็บ คูณกันแล้วเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า แยกหน้าค่ะ แยกหลัง แล้วก็เช็คพจน์ไหนคะ พจน์กลางค่ะ พจน์หน้าของเรา หน้าก่อนนะคะ ทดเลขค่ะ ทดเลข หน้าของเราคือ สี่นะคะ แยกเป็น สี่คูณหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือ สองคูณสองก็ได้ ถ้าด้านหน้ามันไม่ใช่เลขหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนต้องใช้วิธีการทดลองค่ะ ลองใช้ก่อน เราใช้ตัวแรกก่อนนะคะ สี่ x คูณหนึ่ง x นะคะ จะได้ สี่คูณหนึ่งนะคะ จากนั้นแยกหลังค่ะ หลังของเราคือเลขอะไรคะ เลขสิบค่ะ อะไรคูณกันได้สิบบ้าง สิบ แยกเป็น สิบคูณหนึ่ง ก็ได้ หรือ ห้าคูณสอง ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรลองเลขที่มันกลางๆนะคะ เราจะใช้ ห้าคูณสอง ค่ะ พจน์พจน์กลางเราอยากได้ไม่เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราใส่ ห้าคูณสอง นะคะ จากนั้นเช็คใกล้ๆ ใกล้คูณใกล้นะคะ ได้ ห้าเอ็กซ์ ไกลคูณไกลได้ สี่คูณสอง เป็น แปดเอ็กซ์ นะคะ พจน์กลางของเราในที่นี้คืออะไร นักเรียนกลับไปดูนะคะ ได้บวก สามเอ็กซ์ ห้ากับแปด ลบกัน นักเรียนอย่าลืมตรงนี้นะคะ ลบกัน ห้ากับแปด ลบกันแล้วได้สามไหม ได้นะคะ ผลลัพธ์ของเราจะได้บวก สามเอ็กซ์ อันนี้มาจากโจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นมีกับ ห้า กับ แปด นะคะ ทำยังไงถึงจะได้เหลือ สามเอ็กซ์ มันก็จะกลายเป็นบวก แปด ลบ ห้า นะคะ เพราะฉะนั้น สอง ตัวคูณกันได้ลบ ตรงนี้เป็นลบนะคะ สอง ตัวนี้คูณกันได้บวก ตรงนี้เราจะได้บวกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะแยกออกเป็น สอง วงเล็บนะคะ ก็จะกลายเป็น สี่เอ็กซ์ ลบ ห้า เท่ากับ ศูนย์ และอีกอันนะคะ เราจะได้ x บวก สอง เท่ากับ ศูนย์ ครูขอขยับตรงนี้เนาะ ตัวทดเราขยับมาทางนี้กันค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นย้ายข้างค่ะ จะได้ สี่เอ็กซ์ เท่ากับ ห้า x เท่ากับ ห้า ส่วน สี่ นั่นเองค่ะ อีกอันนึงจากบวกย้ายข้างจะกลายเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบฝั่งนี้คือ x เท่ากับลบสอง คำตอบของข้อนี้ของเราก็คือ x เท่ากับ ห้า ส่วน สี่ และ x เท่ากับลบสองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ มาดูข้อนี้กันนะคะ ฝั่งหนึ่งยังไม่เท่ากับศูนย์ เราก็จะย้ายข้างนะคะ เป็น x กำลังสองลบ เจ็ดเอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ แต่ข้อนี้เรามีแค่สองพจน์ เห็นไหมคะ กรณีที่มีสองพจน์ นักเรียนดูนะคะว่ามันมีตัวร่วมหรือเปล่า ถ้ามีตัวร่วมนะคะ นักเรียนสามารถดึงตัวร่วมได้ค่ะ x กำลังสอง และ x นะคะ ดีกรีที่น้อยที่สุดคือตัวร่วม เพราะฉะนั้นตัวร่วมของเราก็คือ x ค่ะ เอา x ออกมา เหลือ x ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์ สองตัวคูณกันเท่ากับศูนย์แล้วค่ะ เราเลยแยกออกเป็น ตัวแรกคือ x เท่ากับศูนย์ และอีกอันคือ x ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์ ฝั่งนี้จะได้คำตอบเลยเห็นไหมคะ x เท่ากับศูนย์ เป็นคำตอบเลย อีกอันนึงย้ายข้างค่ะ จะได้ x เท่ากับเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะคะ สองคำตอบก็คือ x เท่ากับศูนย์ และ x เท่ากับเจ็ด นั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้ก็มีสองพจน์และฝั่งหนึ่งยังไม่เท่ากับศูนย์ เราก็เลยจะย้ายข้างไปนะคะ กลายเป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ ฝั่งนี้เท่ากับศูนย์แล้ว จากนั้นแยกตัวประกอบพหุนามค่ะ แต่เอเอเอมันมีพจน์หน้ากำลังสองและพจน์หลังพจน์กลางมันหายไปเห็นไหมคะ และสองตัวนี้มีเลขที่สามารถมีตัวร่วมได้ นั่นก็คือเลข ห้า ห้า หารทุกตัวลงตัว ถ้าเป็นสมการเราสามารถนำ ห้า หารตลอดได้ค่ะ จะได้ x กำลังสองลบ ห้า อะไรได้ สี่สิบห้า คะ ห้า เก้า สี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ พจน์นี้เราเลยจะได้ x กำลังสองลบเก้า ปกติเราจะบอกว่าแยกหน้า แยกหลัง เช็คพจน์กลางถูกไหมคะ ในที่นี้พจน์กลางไม่มี พจน์กลางก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ พจน์กลางคือศูนย์ เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบออกเป็นสองวงเล็บ หน้าของเราก็คือ x คูณ x อะไรคูณกันได้เก้า ทดนะคะ เก้า แยกออกเป็น เก้า คูณ หนึ่ง และ เก้า แยกออกเป็น สาม คูณ สาม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่สองตัวลบกันแล้วเท่ากับศูนย์ก็คือเลขสามกับเลขสามนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น สาม สาม ทำยังไงให้ได้ศูนย์ ตรงหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งจะกลายเป็นลบ บวกสามลบสามกลายเป็นศูนย์ ได้แล้วค่ะ คำตอบจะมีสองคำตอบนะคะ ครูขอเอาตัวทดไปไว้ข้างๆ อาจจะได้เป็น เราจะแยกออกเป็นสองวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น x บวกสามเท่ากับศูนย์ และ x ลบสามเท่ากับศูนย์ อันนี้คำตอบจะหน้าตาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะได้ x เท่ากับลบสาม และ x อันนี้จะเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นคำตอบของสมการนี้จะมีสองคำตอบค่ะ คือ x เท่ากับลบสาม และ x เท่ากับสาม นั่นเองค่ะ โอเค ข้อถัดไปค่ะ ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์หรือยัง สเต็ปแรกนะคะ ทำฝั่งหนึ่งให้เท่ากับศูนย์ก่อน ถ้ายังไม่เท่าก็ย้ายข้างเลยค่ะ ย้ายไปฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม เรียงดีกรีให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนจะได้เป็น จากบวกห้าจะกลายเป็น ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสี่ เช็คเครื่องหมายดีๆนะคะว่าได้ถูกหรือยัง จากนั้นแยกเป็นสองวงเล็บค่ะ เท่ากับศูนย์ สเต็ปของเราก็คือแยกหน้า แยกหลัง เช็คพจน์กลางค่ะ แยกหน้าของเราก่อน พจน์หน้าของเรานะคะ จะแยกเป็น หก หก แยกเป็น หกคูณหนึ่ง ก็ได้ หรือ สามคูณสอง ก็ได้ เราจะใช้ตัวที่น้อยๆก่อนนะคะ แยก จะได้เป็น สามเอ็กซ์ คูณ สองเอ็กซ์ จากนั้นหลังของเราค่ะ แยกหลัง หลังของเราคือเลขสี่ นักเรียนเห็นเลขสี่ไหมคะ อะไรคูณกันได้สี่บ้าง สี่คูณหนึ่งก็ได้ สองคูณสองก็ได้ อ่า นักเรียนมาดูนะคะ เนื่องจากวงเล็บข้างหน้าเราจะมีเลขสอง หนึ่งตัวแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสองคูณสองไป สองจะอยู่วงเล็บนี้ และสองจะอยู่วงเล็บนี้ ถ้าสองอยู่วงเล็บนี้ นั่นหมายความว่าสองตัวนี้สองหารลงตัว จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะทุกตัวเลขสองหารไม่ลงตัวค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้สี่คูณหนึ่ง สี่ก็จะอยู่วงเล็บนี้นะคะ และหนึ่งจะอยู่วงเล็บนี้ จากนั้นคูณค่ะ เช็คใกล้ๆ กับไกลๆนะคะ อ่า ไกลๆ สี่คูณสองเป็น แปดเอ็กซ์ สามคูณหนึ่งเป็น สามเอ็กซ์ เราอยากได้พจน์กลางเป็น ห้าเอ็กซ์ โดยที่เอามาลบกัน นี่ แปดกับสามลบกันได้ห้าไหม ได้ค่ะ ผลลัพธ์ของเราอยากได้ลบ ห้าเอ็กซ์ เพราะฉะนั้น แปด เป็นลบ สาม เป็นบวก ตรงนี้ก็จะได้ลบ ตรงนี้ก็จะได้บวก นักเรียนเช็คดีๆนะคะ ตรงนี้เราจะได้ลบ เห็นยัง และตรงนี้เราจะได้บวก นี่เองค่ะ อ้าว จากนั้นก็จับแยกเป็นสองวงเล็บเลยค่ะ จะได้วงเล็บแรกคือ สามเอ็กซ์ ลบ สี่ เท่ากับศูนย์ และอีกอันก็คือ สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง เท่ากับศูนย์ ย้ายข้างแก้สมการเลยค่ะ สามเอ็กซ์ เท่ากับสี่ และ x เท่ากับสี่ส่วนสาม ฝั่งนี้จะย้ายข้างเป็น สองเอ็กซ์ เท่ากับลบหนึ่ง และ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่า มันจะย้ายเป็นตรงกันข้ามค่ะ จากลบจะย้ายมาเป็นบวก จากคูณจะย้ายมาเป็นตัวหาร จากบวกจะย้ายมาเป็นลบ จากคูณจะย้ายมาเป็นตัวหารนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ก็จะตอบ สองคำตอบนะคะ ก็คือ x เท่ากับสี่ส่วนสาม และ x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง โอเคค่ะ วันนี้เรียนไปห้าข้อก่อนนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนในแบบอื่นๆกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ